สวัสดีครับผมสกาว ขอต้อนรับสู่ช่วง Manga Review รีวิวเอามันเพื่อหันมาเอาลิขสิทธิ์ ใน episode แรกนี้ผมขอประเดิมด้วยมังงะที่ทำให้ผมนั้นเริ่มเก็บมังงะเลย นั่นคือมังงะ ULTRAMAN เป็นมังงะที่คุณ เอจิซิมิสึ เป็นผู้แต่งในเรื่อง คุณโทโมฮิโร่ชิโมงุจิเป็นผู้วาด เป็นสองอาจารย์ที่ร่วมมือกันแล้วก็สร้าง ULTRAMAN ขึ้นมา และแบบมังงะนะ เป็นแนวผจญภัย วิทยาศาสตร์ แนวโชเนนเลย แล้วก็ซูเปอร์ฮีโร่ ได้ออกซีรีส์รายเดือนเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ปี สองพันสิบเอ็ด รวมเล่มและได้ออกวิ่งเดิมในวันที่หนึ่งตุลาคม ปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน ตอนนี้มีจำนวน สิบสี่ เล่มและยังไม่จบ ที่ไทยมีลิขสิทธิ์ อยู่ สิบสาม เล่มของ Dex Press โอเค ก็จะกล่าวเกี่ยวกับเป็นคือเนื้อเรื่องหลังจากที่ ULTRAMAN ได้ทำหน้าที่บนโลกจบลง ก็คือแพ้เซตตันนั่นแหละ อย่าไปขยี้เขานะ มันเก่งจริงๆ และแยกทางกับฮายาตะชิน หรือว่า เอ่อ พระเอกจาก ULTRAMAN ยุคโชวะนั่นแหละ ฮายาตะชินอะอืม และกลับสู่อวกาศ หลังจากเรื่องราวในครั้งนั้นก็ผ่านมาหลายสิบปี มีเรื่องราวมากมาย ที่เกิดขึ้น ฮายาตะชินมีลูกชื่อฮายาตะชินจิโร่ เป็นพระเอกของก็เป็นนี่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่า <laughs> จะอาทำไมวะ ตลกจริงๆเลยนะ ฮายาตะชินจิโร่ เขามีพลังพิเศษ ใส่ไข่สองฟอง ไม่หานะเมื่อกี้ เป็นพลังที่ได้รับมาจากพันธุกรรมอุลตร้า ที่ตกทอดมา จากฮายาตะชิน เพราะว่าฮายาตะชินนั้นได้ รวมร่างกับ ULTRAMAN เป็นระยะเวลานานจึงทำให้มีพันธุกรรมของอุลตร้าอยู่ ฮายาตะชินจิโร่ก็เลยมีพลังพิเศษมา แล้วก็มีเรื่องราวมากมายที่ทำให้เขาต้องมาใส่ชุดอุลตร้าสูท เพื่อต่อสู้กับ ภัยอันตรายทั้งสิ้นที่เกิดขึ้น หลังจากนี้นะเป็นเรื่องราว ก็ ในเรื่องราวนี้ก็ จะมีตัวละครหลักอีกมากมายที่ค่อยๆโผล่มาทีละตัวทีละตัว บางทีก็โผล่มาทีสองตัวเงี้ย แนวเรื่องก็ สนุกแบบว่า คือมีปมปริศนาจากอดีตของตัวละครต่างๆให้มันทำให้เราแบบว่าไม่เบื่อกับการต่อสู้ ฉากนู่นฉากนี้ฉากนั้นแล้วก็ อิงเรื่องแบบว่า สังคมปัจจุบันนิดหน่อยด้วยก็อาจจะไม่นิดหน่อยนะอาจจะแบบแทรกมาบางส่วน แล้วก็ สนุกมาก สนุกจริงๆ ตอนนี้ก็ออกมา สิบสาม เล่มแล้วของ Dexpress ที่แปลมา ซึ่งกูมีแล้วนะ แล้วก็รอที่เล่ม สิบสี่ อยู่ รอมานานมาก อยากจะอ่านต่อเร็ว ก็เดี๋ยวจะ อวดสักเล็กสักน้อยละกันนะ เพราะว่า มันดีจริงๆ มาเราจะมาดูกัน นี่ก็คือหน้าตาของเล่มแรก ปกสวยมาก ลายเส้นคม ไว้มีลายน้ำใน นี่ด้วย ก็ห่อปกเรียบร้อยนะครับ เปิดมาหน้าแรกเลย นี่ เอจิซิมิสึ กับ คุณโทโมฮิโร่ ชิโมกุจิ ก็เขาจะเล่าว่าสมัยเด็กเขาชอบ ULTRAMAN มากแค่ไหนทั้งสองคนเลย ในทุกเล่มจะมี artwork เสียงประตู ไม่เกี่ยวกัน ก็เป็น artwork สวยๆนะครับ โดยเฉพาะเล่มหนึ่งเนี่ยจัดเต็มจริงๆ ดู โอ้โห นี่คือ อ่ายังไงต้องบอกอยู่แล้ว มันไม่ได้เป็นการ spoil หรอก มันคือเบมเลอร์ ซึ่งอดีตของเบมเลอร์นี่ก็มีอยู่ในมังงะด้วย ก็ไปอ่าน กันเอง ดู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 ไฮตาชินจิโร่ที่ได้สวมชุดสูทอุลตร้าและมีไฟอยู่ตรงเป้า ว้า นี่ด้วย artwork โคตรสวยอะ และนี่คือหน้าตาของไฮตาชินจิโร่หล่อไหม ไฟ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 จากแฟลช <laughs> ไม่เชื่อเลยเนี่ย นี่คือหน้าตาของเบมเลอร์นะ เป็นศัตรูตัวแรกเลยที่ ทำให้ไฮยาตะชินจิโร่ต้องมาสวมชุด สวยไหม แล้วก็ลายเส้นข้างในนี่ก็จะบอกเรื่องราว ต่างๆมากมายนะ ก็จะมีตัวละครเก่าๆในภาคเก่าๆมาด้วย โอ้ เราจะไม่ spoil แล้วกันนะ อู้ตายแล้วตายแล้ว อู้ยอุ้ยเห็นเห็นข้างในหมดเลย ดูสิตูมตามตูมตามโหฉากต่อสู้นี่ โหแม่งโคตรมันอะฉากต่อสู้แบบลุ้นระทึกมากแล้วแบบ เข้าใจไหมว่า มันสนุกอะสนุกมากแบบ โอ้ อุ้ย spoil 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 อุ้ยตายตายตายอู้โคตรเท่ เหมือนเด็กที่ได้ของเล่นใหม่เลยอะ <laughs> แต่จริงอ่านจบแล้วนะครับ แล้วก็อ่านจบ สิบสาม เล่มแล้วก็สนุกมากดูเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้าง ท้ายเล่มอ่ะเราตัดมาท้ายเล่มดีกว่านี่เบมเลอร์ไม่เอา ท้ายเล่มท้ายเล่ม แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แม่งติดแม่งติด นี่ คือท้ายเล่มเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากแล้วแบบชอบจริงๆที่ทางอาจารย์แกทาง สำนักพิมพ์ที่ญี่ปุ่นเขาทำก็คือนี่เลย อธิบายสัดส่วนตัวละครต่างๆซึ่งมีเกือบทุกเล่มที่มีตัวละครใหม่โผล่มาเขาจะมีแบบนี้ แบบลายเส้นสูตรอธิบายชุดสูทเสริมพลัง ULTRAMAN โอ้โหหน่วยวิจัยวิทยา หมวกหน้ากากอื้อหือสวยจริงๆและที่สำคัญ การ์ตูนแถม หนทางสู่มนุษย์แห่งแสง ซึ่งก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ อาจารย์ทั้งสองที่น่าจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะแล้วก็ ให้ดูแค่นี้พอนะเออให้ดูแค่นี้พอ ที่ได้ ว่าทำไมพวกแกถึงชอบ ULTRAMAN กันแล้วพวก เขาก็สร้างขึ้นมา ก็เดี๋ยวจะให้ดูทีละเล่มนะครับ เราจะไม่เจาะจงหรือ spoil เนื้อเรื่องมากจนเกินไปแล้วกันเอามันเอามัน รีวิวเอามันหันมาเอาลิขสิทธิ์ไงน่าเยี่ยมเลยเอาวางไว้ก่อนนะจ๊ะเล่มหนึ่งวันเล่มเล่มสอง ก็ยังเท่อยู่ปกสวยทุกปกบอกเลยสวยมาก โอ้ยปกกู คือที่เห็นเป็นลายน้ำนี่เพราะว่า ห้องมันปกตินะเป็นห้องปกติเลยไม่ได้ ป้องกันอะไรดีมากหนังสือก็ยังดูดีนะสีประมาณนี้อ่ะดูดูดูนี่ แนวในเรื่องแอคชั่นเหมาะสมทั่วไปของ Dexpress ก็ถ้าใครอยากได้ก็ เขาไม่ได้จ่ายกูนะแต่ก็ Dex Shop ครับผม Shop Dex Club แล้วก็ Facebook Twitter Dex Press กับแค่นี้พอนะแค่นี้พอ เอาละเรามาดูเล่มสองกันยังเท่อยู่เลยนะ ชินจิโร่หล่อไหม แล้วก็อู้ยมีตัวละครโผล่มาอ่านี่ปุ๊บปุ๊บแค่นี้พอนะไม่เอาอะไรเยอะ บ้าชินจิโร่อีกแล้ว คือถ้าเห็นตัวละครอื่นๆนี่มันจะถือว่าเป็น spoil ไหม คือมันก็ spoil แหละแต่ว่ามันเอาสนุกไงแบบเฮ้ยตัวละครนี้โผล่มาจากไงโผล่มาได้อย่างไรโผล่มาย้อนไหนโผล่มาแบบไหนเป็นตัวร้ายหรือเปล่าเป็นตัวดีใช่ไหมอะไรประมาณนั้น นี่ ตัวละครที่ผมอาจจะชอบอีกตัวหนึ่งเลย ชอบแบบ มันเท่อะไรอย่างนี้ไม่ได้ชอบแบบ อย่างนั้นอ่ะอืมชินจิโร่ ก็ artwork ก็พอแค่นี้แหละอืมนี่ ตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวหลักของเรื่องก็คืออุลตร้าเซเว่นเป็นชุดเกราะเซเว่น ของนี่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  โมโรโบชิดัน กูขอไปจัดการประตูก่อนนะแป๊บหนึ่ง เสียงดังชิบหายหอก เอาละกลับมาละเซเว่น อ่าปั๊บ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  ตัดมาเลย อืมแป๊บหนึ่งนะ นี่ ปั๊บเป็นไงเท่ไหม ทุกคนก็จะมีอย่างนี้เป็นสลักเกอร์เป็นดาบ โมโรโมชิแล้วก็การ์ตูนแถมเหมือนเดิม สงสัยว่าทำไมถึงเป็น ULTRAMAN สูตร เวอร์ เซเว่นจุดหนึ่ง อ่าเราก็ไปหาอ่านกันดูนะครับ ถ้าอยากรู้ก็ไปหาอ่านกันดูเพราะกูไม่ spoil มากกว่านี้แล้วนี่คือเบมเลอร์ ใช่เบมเลอร์ไหมใช่เบมเลอร์ เท่ไหมโอ้โหโคตรเท่ขนาดตัวร้าย อุ้ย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 เราเราเห็นอะไรอ่ะเราเห็นอะไรไม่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 เมื่อกี้ไม่ไม่ไม่อ่า เรา <coughs> จะให้ดูตัวละครอื่นสักแว็บหนึ่งฟับ ฟับ ฟับเพื่ออะไรอ่ะกล้องยังไม่โฟกัสเลย ก็เบมเลอร์นะทำให้ ไฮตาชิโร่ของเรานั้นต้องมาสวม ULTRAMAN สูทนั่นเอง ULTRAMAN สูทนะประมาณนั้น โอเคเราผมจะไม่ spoil กับการเห็นตัวละครอื่นละกันนะเราจะมาดู artwork กัน แล้วก็มี ULTRAMAN อีกมากมายที่โผล่มา แบบนี้แบบนี้นี่ก็เล่มหกแล้วนะครับเล่มหก ถูกไหม ULTRAMAN เอสของเรานั่นเอง และเล่มนี้บอกเลยว่า เล่มนี้นี่ตื่นเต้นจริงๆแค่นี้พอ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย artwork ของ ULTRAMAN เซเว่นว่ะเล่มเจ็ดแล้วมีเซเว่นเลยโคตรเท่ปิดไปเราให้ดูแค่นี้พอ นี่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  ฟ้าให้ดูปกก่อนให้ดูปก เท่ไหม ยังไม่เคยเห็นมันโผล่มาเลย <laughs> เที่ย หลุดอีกแล้ว แล้วก็ เห็นก็รู้แล้วว่าคือทาโร่ของเรานั่นเอง แต่ว่าคุณอย่าคิดว่ามันมีแค่นี้นะ นี่อ่า spoil อีกแล้ว spoil อีกนี่ เล่มนี้ แล้วก็นี่ อู้ตายละลายน้ำเต็ม เต็ม ปกเลยนะแต่ก็มีปกก็โอเค ULTRAMAN ซึ่งก็จะมีเรื่องต่อ นี่ สุดยอดปะเล่มสิบสองก็มีตัวละครใหม่โผล่มา แล้วก็เล่มสิบสามเล่มสุดท้าย ที่ลิขสิทธิ์ยังแปลไทยนะครับผมเราเล่นสิบสี่อยู่ตลอด โอ้ยโอ้ยแฟลตแฟลตแค่นี้พอแล้วก็ถึงเวลาให้คะแนนแล้วกัน แบ่งก่อนมันเออจะไม่ยุ่ง เออไม่ไม่ไม่ต้องสนใจก็ได้นะ เราเราข้ามไปเลยสักห้าวินะครับ เอาละมาถึงเวลาให้คะแนนกัน ก็ จากโดยรวมแล้วนั่นก็คือด้านข้างนั่นเองเราให้ลืมดูด้านข้างได้อย่างไรโอเคไม่เป็นไรมาวางไว้ก่อน เอาเล่มหนึ่งมาเราเสนอเล่มหนึ่งก่อนเพราะว่าเล่มหนึ่งนั้น เห็นหมดแล้ว เล่มหนึ่งนี่ก็คือด้านข้างมีคำว่า ULTRAMAN Dexpress แล้วก็เราจะปิดราคาไว้ก่อน นี่เล่มหนึ่ง S สามตัว Party เป็นสัญลักษณ์ของหน่วยวิทยา แล้วก็มีชื่อ ผู้แต่งทั้งสองด้านหลังนี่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 ไง Science Special Search Party เอส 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 พี S S S P โอเค ครบหน่อยสารคโนวิทยะเลย อืม สิบกว่านาทีแล้วนะครับ ก็ขอมาให้ช่วง ช่วงให้คะแนนละกัน สำหรับ ULTRAMAN ขอจัดให้มันแบบว่าดูดีมีชาติสกุลหน่อย เดี๋ยวเราก็จะเข้าช่วงสุดท้ายกันละ นั่นเลย ต้องตัดต่ออะไรนู่นนี่นั่นอีก อุ้ยวุ่นวายจริงๆ เพราะเรื่องที่เรารัก ผมให้เรื่องนี้เป็นเรื่องเด่นๆในใจเลยนะ เพราะสนุกมาก แล้วก็ ตีความบทใหม่ของ ULTRAMAN ถ้าว่า ไม่มี ULTRAMAN คนต่อไปหรือ ULTRAMAN เซเว่นมาบนโลก ก็คือจบจาก ULTRAMAN พามไม่มีวายร้าย ไม่มี ULTRAMAN มาใหม่ แต่ว่าเกิดมหันตภัยมากมายจนมนุษย์ต้องสร้างชุดเกราะมาเองอะไรประมาณนั้น ทำไมกูไม่เล่าแต่แรกวะ โอเคครับผม มาต่อกันเลย เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยถึงปานกลางก็ช่างมันละกัน เรามาต่อกันกับช่วงให้คะแนน พลัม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 ปิ้ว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  โอเค โฟกัส โฟกัส ซึ่งคะแนนนั้นผมจะแบ่งออกเป็นห้าหัวข้อ เพื่อให้คะแนนนั้น เป็นกลาง มากสุด เพราะว่าบางเรื่องก็อาจจะอวย บางเรื่องก็สนุกมากจนอวยไปเลย ก็ดี ก็นั่นแหละ ห้าหัวข้อ หนึ่ง หน้าปก สอง ลายเส้นและฉากหลัง สาม เนื้อเรื่องข้างใน สี่ ฉากสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นฉากแอคชั่นเอย ฉากโรแมนติก ฉากดราม่า ฉากเศร้า ฉากฆ่ากันตาย ฉากเลือดสาดอะไรมีหมด โอ้ยมือกูเป็นเงาด้วย แล้วก็หก หกที่ไหนละห้า ราคาสำคัญมาก อาจจะสำคัญที่สุดเลย เพราะว่า <laughs> ถ้ามันแพงไปกูก็ไม่ซื้อมาอ่านใช่ไหม ก็หน้าปกอวยมาเยอะ เอาไปเลยสองคะแนน งงอะสิ คือห้าข้อเนี่ย จะเต็มสิบ สิบใช่ไหม ก็เลยข้อละสองคะแนน ห้าข้อคูณสอง สิบ จบ หน้าปกเลยก็ให้สองคะแนนครับผม เพราะว่าสวยมาก สองคะแนนนี่เยอะมากนะ สำหรับเต็มสิบเนี่ย ห้าหัวข้อ ก็การให้คะแนนอาจจะดูเล็กน้อยไปสักหน่อย แต่ว่า การเต็มสิบนี่ถือว่าเยอะมากๆนะสำหรับกูเนี่ย ลายเส้นและฉากหลังโอ้ไม่ต้องพูดถึงเลย ปลาปลาปลาคม สกรีนโทนหืมคมกริบ ลายเส้นคมกริบ ฉากชุดเกราะขยับหืมควันควันฉากหลัง เยี่ยม เอาไปอีกสองคะแนน เนื้อเรื่อง สนุก สนุก ไม่รู้จะติตรงไหน แต่ว่า จะพูดยังไงดีล่ะ คือมัน เนื้อเรื่องค่อนข้างจะยืดสักนิดก็ไม่ค่อยยืดเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเนื้อเรื่อง สนุก เอาไปเลยสองคะแนนแล้วกัน อืม ไม่ต้องพูดมากอะ พูดมาแล้วกูไม่รู้จะพูดยังไงต่อจะแถอะไรไปเรื่อย ฉากสำคัญ ฉากสำคัญนะ การต่อสู้ฉากช่วยเหลือฉากดราม่าฉากอิงกระแสฉากอือหือนู่นนี่นั่นสองคะแนนสุดยอด เรื่องราคา เรื่องนี้ต้องถกกันยาวหน่อยเพราะว่า ราคาเล่มละ แปดสิบบาท เป็นราคาที่ค่อนข้างสูงสำหรับหนังสือการ์ตูนหนึ่งเล่มนะครับแต่ว่า ต้องขอพูดก่อนว่าด้วย work artwork เนี่ยสวยเด็ดจริงๆนะแล้วก็ ฉากต่างๆก็เด็ดจริงๆการ์ตูนแถมก็มีอีกแถม เอ่อไอ้นี่ อธิบายฉากหลังนี่ก็ดีอีก ถ้าทุกอย่างมารวมกันในสี่ข้อแล้วเนี่ยแล้วออกมาเป็นราคาที่แปดสิบบาทเนี่ย สำหรับผมนะมันคุ้มค่าและคุ้มราคาจริงๆเพราะว่า คือมันคุ้มอ่ะคุ้มทางจิตใจแล้วก็คุ้มทางสายตาด้วยไม่มีจุดพลาดเลย Dex Press ทำดีมากไม่มีจุดพลาดอะไรเลยแบบดีเยี่ยมดีเยี่ยมจริงๆก็ในฉากต่างๆก็จะดีอีกสำหรับผมนั้น สำหรับเรื่องราคาไม่ใช่ปัญหาเพราะว่ามันไม่ได้ เอ่อแพงอะไรขนาดนั้นนะแปดสิบบาทนี่ก็พอจับต้องได้มันไม่ได้น่าเกลียดเลยแบบ เอาจริงนะเล่มเนี้ยเล่มละร้อยกูก็ซื้อเออถ้ามันดีขนาดเนี้ย ก็อีกสองคะแนน ใน episode แรกนี่ก็มังงะเรื่องแรกนี่ก็ เต็มสิบเลยนะเออเต็มสิบเลยนะสุดยอดจริงๆการรีวิวของกูเนี่ย มา จบแล้วล่ะแค่นี้แหละแต่ว่า <laughs> กูชอบจริงๆเลยเวลาถ้าใครมาดูคลิปกูแล้วแบบแม่ง spoil ว่ะไอ้สัตว์อ้าวกูจะ spoil เรามาหาเล่มเด็ดๆกันดีกว่านะครับก่อนที่เราจะจบกันในวันนี้ เพราะว่าในฉากเนี่ย มันจะมีหน้าสีเว้ย ไฟดับอีกแล้วช่างมันแล้วกันเราจะอย่างนี้แหละมันจะมีหน้าสีเว้ย เดี๋ยวกูจะไม่ได้แล้วเรื่องเล่มไหนเนี่ยเล่มสามมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ เล่มสิบสามเนี่ยดูซิเออหน้าสีมีไหม โอ้โหโคตรเท่ดูดิเป็นไง เล่มไหนวะ อืมเท่จริงๆ เอาเป็นว่าเราจะจบแบบนี้แล้วกันนะแบบที่กูกำลังคลี่หน้ากระดาษอยู่แล้วก็ spoil เนื้อเรื่องไปถ้ามึงดูทันก็ดูไปเถอะ spoil แม่งหมดอะ spoil มา spoil แม่งให้หมดเลย คือมันจะมีหน้าสีที่แบบว่าเออมีฉากคำพูดช่องคำพูดต่างๆอยู่ด้วยนะครับ มาทั้งหมดก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมขอปิดด้วยฉากนี้เลย นี่ โอ้ยชินจิโร่แบบ กำลังจะปล่อยลำแสงสเปเซียมแล้วก็พูดประโยคเด็ดออกมา ฉันคือ ฉันคือ ฉันคือว่ะฉันคือ ULTRAMAN แล้วก็ปิ้วตูมตามตาย เหนื่อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะ แล้วก็อาจจะยืดยาวไปนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า มันมีเรื่องให้พูดเยอะแยะอาจริงอาจจะพูดมากกว่านี้นะ อยากจะอธิบายอะไรให้มันคมกว่านี้ แต่ว่า เรามีแค่นี้แหละ แล้วก็ ปิดไฟดีกว่า ไม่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  แล้วก็ ข้อมูลต่างๆ เรื่องราวต่างๆ อ่านชื่อตัวละคร อ่านชื่อคนเขียนคนแต่ง ผิดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับผม และอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม ไม่ต้องถามกูไปอ่านที่วิกิพีเดีย เพราะว่ากูก็มาจากวิกิแหละ หน้าด้านจริงๆนะ ไปกัน ไปกันไหนล่ะ เจอกัน ไปแล้ว